เรื่องข่าวล่าสุดบอกว่าเป็นหนึ่งในนางเอกที่ซุ่มคบแฟนเจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรม
หรอยังไม่เห็นข่าวที่จริงค่ะค่ะ
ดัง เออมีรายชื่อห้านางเอกแล้วเราเป็นหนึ่งใน
รายชื่อห้านางเอกดัง
เป็นรายชื่อแบบตรงๆเลย
นั้น
หรอ
ใช่
ให้ทาย
1 ใน 5เลยค่ะคุณนะ
ม
เอีอ
จริง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช
เออ
ไม่มีใครแบ่บเกี่ยวกับทำงานโรงแรมอะไรมา
ไม่มีใครเลย
ใช่เช็คได้เลย
เด่นชัดมาก
เช็คได้เลยหรือยังคะเบ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ล ที่มาขายขนมจีบนี่คือไม่มีเลย
ไม่มี
ที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรมก็ไม่มีหรอ
เออมีไหมที่ไม่ใช่เจ้าของ
ไม่มีไม่มีจริงๆไม่รู้อันนั้นไม่รู้อันนั้นเรียกว่าไม่รู้แล้วกันแต่ว่าไม่ได้คุยกับใครในเชิงนั้นเลยค่ะตอนนี้
ในไดเรกก็ไม่มีเหรอเบล
ต้องให้คุณพลอยกลับไปเช็คระบบหลังบ้านอีกทีไหมคะ
<laughs> อาจจะต้องลองดูเนาะเผื่อว่าเราตกหล่น
เออ
หลังจากที่เราบอกว่าเหงาๆเริ่มอยากจะมีคนคุยแล้วก็ยังไม่มีใครกล้า
<laughs> ปรากฏไม่เหงาเลย <laughs> ยุ่งอ่ะทำร้านด้วยอะไรด้วยค่ะ
อยู่ดีก็หาว่าเราเป็นแบบหนึ่งในห้าชื่อที่แบบมีเจ้าของโรงแรมมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่งงหรอกมันก็เข้าใจได้ค่ะอืม
มีเพื่อนๆหรือใครส่งข่าวมาให้คุณดูไหมว่าคุณติด1 ใน 5นะ
ไม่มีเลยไม่ได้มีใครส่งมาเลยค่ะ
เพิ่งรู้วันนี้วันแรก
ใช่เพิ่งรู้ข้างบนแบบตะกี้อะค่ะ <laughs> ใช่
อ้าวแล้วแบบลุ้นไหมว่าเอ้ยหรือจะมีแต่เราไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
งั้นก็แปลว่าก็ยังไม่เจอไงเออค่ะ
แต่คนก็เชียร์แล้วนะอยากให้แบบ
เอออยากเห็นเบลมีแฟน
เจอสักใครสักคนแล้วแหละ
ยังไม่เจอไงแม่โอ
หรือ้ว่าเขา
อยากมีไหม
ก็ไม่
ทักมาแล้วให้เขาทักซ้ำไหมคะ เออ
<laughs> ขายของตรงนี้เลยใช่ไหม
เออ เออ
<laughs> เอาเป็นว่าใช่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นาทีนี้อยากมีไหมตอนนี้
เฉยๆยังไงก็ได้อะสำหรับเบลอะอืม
ไม่เหงาใดๆ
ใช่ตอนนี้ก็คือสนุกกับงานกับร้านด้วยค่ะอืม
ไม่มีเวลาเหงา
ใช่ยังไม่มีเวลาเหงาค่ะ
อย่างเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยเป็นตรง target เราไหมฮะ
คือเบลว่าถ้ามีมุมมองที่แบบทำให้เบลเติบโตได้หรือว่ามีมุมความคิดได้เบลก็โอเคนะเพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าถ้าเบลจะมีใครจริงๆก็ขอให้เป็นคนคู่ใจที่สามารถเป็นคนช่วยคิดช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะแล้วก็เป็น supporter อะค่ะอืม
มีไปมูบ้างไหม
มัว ไม่ชง
ไม่เชิงแสดงว่ามีบ้าง
เดี๋ยว
รวมรวม
มีติ่งบ้างนิดหน่อยใช่ไหม
รวมรวมๆค่ะ
เป็นอ่ะ
ขอ
ถ้าสมมติเป็นเรื่องความ
ต่อคิวพระแม่ลักษมีอยู่
เออ
โพสต์ไปว่ายังไง
ถ้าสมมติเป็นเรื่องความรักนี่ต้องเป็น choice ไหน choice กลาง choice แรก choice สุดท้าย ถ้าคุณไปมู
สุด สุดท้ายใช่
ท้ายเลยเหรอ
ข้อแรกคือ
งาน <laughs> ใช่
ก็ยังมีติด
โพสต์
ใช
เนาะ
่
ขอพระแม่มีเอารูปไปยื่นไหมคะตอนนี้
เออ
ไอโชว์พระแม่ลักษมี
ถามจริง
โชว์เลย
เราอาจจะพลาดที่จุดนี้ก็ได้ค่ะ ที่เราไม่ได้ทำ
มี list ไหมว่าสเปค1 2 3 4 ต้องเป็นยังไง
ไม่แล้วค่ะ
ไม่แล้ว
อายุเท่านี้แล้ว <laughs> ไม่แต่แค่แบบเออแค่คนที่เหมือนเป็นเพื่อนกันรู้ใจกันอย่างเงี้ย support กันแค่นั้นก็พอ
ต้องเป็นคนที่ชอบทานขนมหวาน
ควรนะคะ <laughs> อย่ามา diet ตลอดนะไม่ได
มีใครแวะมาที่ร้านบ่อยๆหรือเปล่า
้ ไม่นะแม่หนู <laughs> แม่หนูมาบ่อย
ผู้ชายสิ
นอกนั้นมากันแบบคนละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครมาทุ่มซื้อขนม
ไม่
เออ
ไม่ทราบไม่ได้เข้าร้านทุกวันค่ะ
หรือมีออเดอร์เยอะๆทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีเหมือนพี่ๆที่เออเป็นลูกค้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเขาก็จะชอบสั่งรถใหญ่ๆบางทีเอาไปงานประชุมสัมมนาอย่างเงี้ยก็มี
โสดสนิท100%
อืม สดสนิทค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ